อ่ะสวัสดีนะครับผมวันนี้มาเจอกันอีกแล้วกับทีเด็ดเฮีย Mawin ทางช่องทาง YouTube กับรายการทีเด็ดบอลเต็งวันละตัวนะครับนะของเมื่อวานเราพักไปเนาะเมื่อวานพอดีอาจจะมีบอลน้อยนิดนึงผมก็เลยขอเวลาพักนิดนึงเนาะวันนี้เรามาจัดให้เพราะว่ามีรายการสำคัญรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มเนาะวันนี้ทางช่องทาง YouTube ผมจัดมาให้เลยหนึ่งตัวเน้นๆคือคู่ระหว่าง ปีศาจแดงดำอย่างเอซีมิลานจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนสาลิกาดงอย่างนิวคาสเซิลนะตัวแทนจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนาะเกมคู่นี้เตะกันเวลา ห้าทุ่มสี่สิบห้านาทีตามเวลาประเทศไทยเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูราคากันสักนิดหนึ่งเนาะราคาคู่นี้เปิดมาที่ทางฝั่งเจ้าถิ่นอย่างเอซีมิลานที่ต่อในราคาปอปอนะส่วนราคาปัจจุบันเนี่ยไหลลงมาเหลือราคาเสมอแล้วส่วนสูงต่ำเปิดมาที่ราคาสองลูกครึ่งบอลคู่นี้ค่อนข้างที่จะสูสีเนาะแล้วเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์กันเลยเนาะส่วนผลงานทั้งคู่ไม่เคยเจอกันมาเลยอย่างที่บอกว่านิวคาสเซิลไม่ได้เตะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาไม่รู้กี่ปีแล้วนะก็เลยไม่เคยเจอกันมาเลยส่วนผลงานเอซีมิลานนะล่าสุดเอซีมิลานบุกไปแพ้อินเตอร์มิลานห้าต่อหนึ่งเกมนั้นผมพอเข้าใจได้เพราะว่าเกมนั้นเนี่ยเอซีมิลานไม่ได้ส่งชุดเต็มลงสักเท่าไหร่เพราะว่ามีมาเตะนัดสำคัญในวันนี้กับนิวคาสเซิลก็เลยไม่ได้ส่งชุดเต็มลงสักเท่าไหร่เนาะได้ข่าวมาว่าเกมนั้นเนี่ยหลังจากเกมที่แพ้อินเตอร์เนี่ยสลาตันอิบราฮิโมวิชถึงต้องเข้าไปในแคมป์ของเอซีมิลานเลยก็ว่าได้นะมีข่าวหลุดออกมาส่วนผลงาน ผลงานในลีกของเอซีมิลานสี่เกมที่ผ่านมาในลีกเอซีมิลานนะผมชนะไปสามแล้วก็แพ้ไปหนึ่งคือเกมนัดล่าสุดแพ้กับอินเตอร์มิลานนะส่วนผลงานในบ้านผลงานในบ้านเอซีมิลานค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งเลยไม่แพ้ใครมาห้าเกมติดนะและชนะมาห้าเกมติดและยิงประตูได้เป็นกอบเป็นกำและเสียไปแค่สามประตูเท่านั้นส่วนผลงานของนิวคาสเซิลนิวคาสเซิลในลีกนัดล่าสุดคือการชนะเบรนท์ฟอร์ดนะชนะแค่ หนึ่งศูนย์ เท่านั้นส่วนผลงานห้าเกมที่ผ่านมาในพรีเมียร์ลีกของนิวคาสเซิลชนะไปสองแพ้ไปสามเกมเท่ากับว่านิวคาสเซิลตอนนี้ในลีกมีแค่หกคะแนนเท่านั้นนะและเสียไปถึง เจ็ดถึงแปด เก้าประตูเลยก็ว่าได้ส่วนผลงานเกมเยือนนิวคาสเซิลเกมเยือนสองเกมล่าสุดแพ้มาสองเกมติดมีแพ้แมนซิตี้มีแพ้ไบรตันเนาะส่วนความพร้อมในวันนี้ของทั้งคู่ความพร้อมของทางฝั่งเจ้าถิ่นเอซีมิลานนะเอซีมิลานออกไปแพ้อินเตอร์มิลานเละเทะห้าต่อศูนย์ก่อนศึกห้าต่อหนึ่งพูดพูดผิดก่อนก่อนศึก ucl นัดสำคัญในเกมนี้ส่วนความพร้อมจะไม่สามารถใช้งานปีแอร์คาลูลูและอิสมาเอลแบนาเซอร์แต่ข่าวดีก็คือการฟิตกลับมาของฟิกาโยโทโมลี่นะกองหลังตัวหลักที่จะลงปักหลักกับไซมอนเคลียร์นะที่เหลือก็เตรียมใช้งานหมดส่วนทางฝั่งนิวคาสเซิลนิวคาสเซิลหยุดสถิติลงนะหยุดสถิติลงที่แพ้สามเกมติดต่อกันด้วยการชนะเบรนท์ฟอร์ดมาได้เนาะขณะที่คุมกำลังก่อนมาเยือน เอ ซี เนี่ยยังไม่สามารถใช้งานโจเซฟวิลลอตเอมินคลาฟนะซึ่งควงแขนกันเจ็บอย่างต่อเนื่องรวมถึงรวมถึงโซเอรินตันกองกลางตัวเก่งที่มีปัญหาเรื่องความฟิตนะเกมนี้จึงน่าจะส่งซานโดโตนาลีลงเจอกับทีมเก่าอย่าง เอซี มิลานเนาะส่วนสิบเอ็ดตัวจริงเกมนี้คาดว่าทางฝั่ง เอซี มิลานเตรียมจัดทัพมาในระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูจะเป็นทางเมนจองแบ็กซ้ายจะเป็นทางเตโอแบ็กขวาจะเป็นคาราเบรียนะเซนเตอร์แบ็กสองตัวจะเป็นโทโมลี่ยืนคู่กับเคลียร์นะส่วน สามกลางสามตัวจะเป็นไรเดอร์ยืนคู่กับโมซาและลอฟสตันชีตนะส่วนสามประสานในแดนหน้าปีกซ้ายจะเป็นทางเลเอานักเตะโปรตุเกสนะส่วนปีกขวาจะเป็นทางชุกบูเอเซ่หน้าเป้าจะเป็นใครไม่ได้ถ้าไม่ใช่โอลิเวียชิลูนะส่วนความ สิบเอ็ดตัวจริงของทางฝั่งนิวคาสเซิลนะเกมนี้นิวคาสเซิลน่าจะจัดทัพมาในระบบ สี่ สาม สาม นะผู้รักษาประตูจะเป็นทางนิกโป๊นะแบ็คขวาจะเป็นทางคีเดียนชิปเปียกัปตันทีมแบ็คซ้ายก็จะเป็นทางเบิร์นนะเซนเตอร์แบ็คสองตัวจะเป็นแชร์ยืนคู่กับบอสมันนะส่วนกลางสามตัวจะเป็นชอนลองยอนสตาฟยืนคู่กับ กิมาไลและโตนาลี่ยืนฝั่งซ้ายส่วนสามประสานในแดนหน้าปีกขวาจะเป็นทางมิเกลอาเมรอนปีกซ้ายจะเป็นทางเฮวี่บาร์นะหน้าเป้าจะเป็นใครไปไม่ได้ถ้าไม่ใช่อีซักเกมเนี้ยถ้าเราวัดกันเรื่องขุมกำลังแล้วยังไงซะขุมกำลังคู่นี้ก็ไม่ได้แตกต่างกันมากแต่พอเรามาวัดเรื่องการชั่วโมงบินในรายการ ucl เนี่ยทางฝั่งนิวคาสเซิลแทบจะไม่ได้เตะ ucl มาตั้งเนิ่นนานมาแล้วนะเกมนี้ผมมองว่ายังไงซะเอซีมิลานได้เตะในบ้านยังไงเอซีมิลานก็ไม่แพ้ที่เด็ดทางช่องทาง YouTube วันนี้ไปทางต่อ เอซีมิลานในราคาเสมอเนาะทำไมถึงไปต่อ เอซีมิลานอย่างที่บอกว่าชั่วโมงบินของทางฝั่งนิวคาสเซิลในรายการ ucl เนี่ยน้อยนะน้อยมากๆนะใช้คำนี้เลยว่าน้อยมากๆยังไงซะมันต้องมีตื่นสนามกันบ้างแหละและเกมนี้มาเยือน เอซีมิลานซะยังไง เอซีมิลานก็ไม่แพ้แน่นอนที่เด็ดทางช่องทาง YouTube วันนี้หนึ่งตัวไปทางฝั่งต่อปีศาจแดงดำ เอซีมิลานในราคาเสมอเนาะส่วนใครอยากเข้ากลุ่มทีเด็ด วี ไอ พี ใครอยากเข้ากลุ่มทีเด็ด วี ไอ พี ก็ แอท เอ็ม ดับเบิลยู เก้าแปด มาได้เลยเนาะกลุ่มทีเด็ด วี ไอ พี ของเรามีให้บอลตลอดเวลา แอท เอ็ม ดับเบิลยู เก้าแปด มาได้เลยสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กันด้วยและเดี๋ยวเรามาเจอกันพรุ่งนี้สวัสดีครับ